สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแป้งกับพี่ปุ้ยนะคะ พาทุกคนมาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำกระทูนหรือว่าเขื่อนกระทูนนั่นเองค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกระทูน
อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เขาเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้นะคะ
เขื่อนกะทูนหรืออ่างเก็บน้ำกะทูน ตั้งอยู่ที่ตำบลกะทูน อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช เขื่อนแห่งนี้เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความทุกข์ยากของชาวบ้าน ซึ่งต้องประสบเหตุการณ์สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ไปกับอุทกภัยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จึงทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทาน สร้างอ่างเก็บน้ำขึ้น เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาภัยพิบัติจากธรรมชาติ
บรรยากาศโดยรอบๆ ชุ่มฉ่ำบรรยากาศดีมากๆเลย แต่ว่าถ้าให้ดีต้องมาในช่วงเย็นๆนะคะ บรรยากาศจาก ธรรมชาติร่มรื่นมากๆเลยล่ะค่ะ
ใช่เขาบอกว่าสามารถจะเอาเก้าอี้มาตั้งแคมป์นะคะ หรือว่าคุณผู้ฟังนะคะ จะมาเที่ยวถ่ายรูปเช็คอินกันก็ได้ค่ะ เห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถสูดอากาศได้อย่างเต็มปอดเลยค่ะ พี่ปุ้ยอยากได้รูปไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องแป้งจะขอเป็นตากล้องอาสาถ่ายรูปให้พี่ปุ้ยเองค่ะ ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนกระทูนนะคะ มีปริมาณน้ำที่เยอะมากๆ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่เลยค่ะ ก็เป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆนะคะ ท่านผู้ฟังเห็นแบบพื้นที่บรรยากาศที่สวยขนาดนี้นะคะ แต่ว่าก็เคยเกิดอุทกภัยมาก่อนนะคะพี่ปุ้ย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตรงนี้ที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้นะคะ เมื่อครั้งในอดีตก่อนที่จะเกิดอุทกภัยได้เป็นหมู่บ้านนะคะ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ตอนนี้เนี่ย จมลงไปนะคะในน้ำแล้วนะคะ เป็นหมู่บ้านบาดาลไปแล้ว แต่ก็ยังมีเป็นซากหมู่บ้านที่ให้เราเดี๋ยวรอดูกัน เดี๋ยวหลังจากที่เราพาคุณผู้ฟังเนี่ยชมเขื่อนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนิดนึงว่าพื้นที่จุดนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนค่ะ พี่ปุ้ยเห็นอะไรไหมคะตรงนั้นก็เป็นซากนะคะเป็นซากของวัดเก่าแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมียอดเมนที่ให้เราเห็นได้นะคะว่ายังคงความที่เขาเนี่ยเคยเป็นชุมชนมาก่อนเป็นหมู่บ้านมาก่อนแล้วก็มีวัดมีโรงเรียนมาก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาในช่วงที่น้ำเนี่ยเยอะ
เยอะค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะลงไปตรงนู้นได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมาในช่วงที่น้ำลดเนี่ยก็จะสามารถ
ลง ก็สามารถ
นั่งเรือแล้วก็ไปอยู่ตรงตรงนั้นได้เลยนะคะจะเป็นผืนหญ้าที่สามารถเดินไปดูได้เลยว่ามีซากของวัดมีซากของตรงไหนบ้างนะคะ ค่ะแล้วก็ทางนู้นนะคะถ้าเกิดว่าพี่ปุ้ยเห็นเนี่ยก็จะเห็นเป็นปล่องปูนซีเมนต์ใช่ไหมคะอันนั้นเนี่ยคือซากของโรงเรียนเก่านะคะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ฟังสังเกตเนี่ยด้านหลังของพี่ปุ้ยตรงนี้นะคะจะเป็นกระชังเลี้ยงปลาซึ่งนอกจากเขื่อนกระทูนหรืออ่างเก็บน้ำกระทูนเนี่ยเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นในจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ทำประมงพื้นบ้านมีการเลี้ยงปลาในกระชังเป็นพื้นที่ที่บรรเทาอุทกภัยให้กับพี่น้องในพื้นที่ค่ะแล้วก็ยังเป็นแหล่งน้ำสำคัญด้วยค่ะ
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine.
และเราก็มาอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะที่น่าสนใจ เรามาอยู่ที่
อ่างเก็บน้ำคลองดินแดงค่ะ
อ่างเก็บน้ำ ค่ะ
ก็เป็นพื้นที่ใกล้ๆอ่างเก็บน้ำกระทูนนะคะก็เป็นพื้นที่สำคัญเหมือนกันในการที่กักเก็บน้ำเพื่อทำการเกษตรนะคะก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าในอำเภอพิปูนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเน้นในรูปแบบของการทำการเกษตรนะคะเป็นอาชีพของคนในพื้นที่การใช้น้ำเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ประมาณสายๆแล้วนะคะสิบโมงเช้าแดดเนี่ยก็อาจจะร้อนไปหน่อยค่ะแต่ว่าข้อดีของการมีแดดนะคะพี่ปุ้ยแน่นอนว่าเราจะได้ถ่ายรูปกันแบบสวยๆนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
ตามมาเลยค่ะ
เรายังคงอยู่กันในพื้นที่อำเภอพิปูนค่ะ อีกหนึ่งจุดนะคะ น้องแป้งที่วันนี้อยากจะพามาคลายร้อนกันในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ
ค่ะ
เราจะมาอยู่กันที่
น้ำตกเหนือฟ้าค่ะ
หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาหลวงที่แปดค่ะ
ซึ่งน้ำตกเหนือฟ้านะคะ ก็ตั้งในอุทยานแห่งชาติเขาหลวงค่ะ แล้วก็ห่างจากที่ทำการอุทยานนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรค่ะ โดยคุณผู้ฟังนะคะ ถ้ามาเที่ยวอำเภอพิปูนแล้วเนี่ย แวะเที่ยวเขื่อนกระทูลกันแล้ว เมื่อกี้ก็อยู่ในช่วงสายๆนะคะ กำลังร้อนกันเลย ก็เลยพาคุณผู้ฟังนะคะ มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ค่ะ ถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่ให้ความชุ่มชื่นค่ะ แล้วก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่เอ่อคงรักษาในเรื่องของระบบนิเวศ แล้วก็เป็นสถานที่ธรรมชาตินะคะ ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยวสถานที่ธรรมชาตินะคะ ก็ขอแนะนำอำเภอพิปูนนะคะ ไว้ในใจเลยเพราะว่าอำเภอนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังคงมีความเป็นธรรมชาติ วิวสวยมากๆค่ะ ด้วยความที่อำเภอนี้เนี่ยมีทั้งภูเขานะคะ แล้วก็มีทั้งธรรมชาติ ยังมีระบบนิเวศนะคะ ที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ มาอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช อิ่มเอมแน่นอนธรรมชาติ นอกเหนือธรรมชาติแล้วนะคะ ใครที่ชอบเรื่องราวของผลไม้รับรองว่าอิ่มแน่นอนเลยล่ะค่ะ
เพราะแน่นอนนะคะว่าในอำเภอพิปูนเนี่ยมีทั้งการทำการเกษตรค่ะ เราผ่านมานะคะ ก็มีทั้งสวนทุเรียนอ่ะอ่ะสวนผลไม้มากมายนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
น้องแป้งกับพี่ปุ้ยนะคะ ขอตัวไปเล่นน้ำตกกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย